เมื่อเชฟที่กำลังจะหมดเงินทุนได้รับมรดกเป็นปราสาทหลังงาม สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง Toscana นำแสดงโดยอันเดอร์สแมเซน คริสตินาเดลแอนนา และอันเดรีอาบอสกา สามารถรับชมกันได้ที่ Netflix นะครับณพิธีศพ โซเฟียเสียใจมากที่ต้องสูญเสียคนที่เธอเคารพรัก จากนั้นภาพก็ตัดมาที่โซเฟียไม่อยากให้พีโน่ส่งจดหมาย แต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะเป็นหน้าที่ อีกอย่างพินัยกรรมก็ระบุไว้ชัดเจนทำให้เธอรู้สึกแย่มาก ที่ร้านอาหารขณะทุกคนกำลังจัดเตรียมร้านทีโอเชฟของร้านก็ออกแบบอาหารแต่ละจานอย่างพิถีพิถันก่อนจะนำไปสอนผู้ช่วย เนื่องจากวันนี้จะมีนักลงทุนมาทานข้าวด้านหุ้นส่วน เธอมอบจดหมายให้ทีโอพร้อมถามว่าเขาอยากให้เธอเลื่อนนัดไปก่อนไหม เพราะถ้าพลาดงานนี้ก็ต้องหานักลงทุนรายใหม่ แต่เขาก็ยืนยันให้ดำเนินการทุกอย่างต่อไปได้เลย เมื่อทีโอเปิดจดหมายอ่าน ก็พบมันเป็นจดหมายแจ้งข่าวเรื่องพ่อของเขาเสียชีวิตแล้ว ซึ่งพ่อก็ได้ทิ้งมรดกไว้ให้เขาเป็นปราสาทบนที่ดินผืนใหญ่ทำให้เขาเสียใจ แต่ก็พยายามกดความรู้สึกไว้ แล้วออกไปสั่งงานเพื่อเตรียมทุกอย่างให้พร้อมขณะที่โอกำลังจัดเตรียมอาหาร นักลงทุนก็เข้ามาวุ่นวายภายในครัว เขาที่ไม่พอใจเลยเผลอตวาด จนหมอนั่นอับอาย เลยไม่ยอมอยู่ทานอาหารที่เขาเตรียมไว้ทำให้เขาโมโหมาก เมื่อทีโอกลับมาถึงบ้าน ก็ไปหยิบไข่มาตอก เพราะคิดถึงสิ่งที่พ่อเคยสอน แล้วต่อมาเขาก็ไปเยี่ยมแม่ พร้อมนำจดหมายไปให้แม่ดู เลยทำให้รู้ว่า เขาเกลียดพ่อจึงไม่อยากได้อะไรจากพ่อทั้งนั้นด้านหุ้นส่วน เมื่อเห็นทีโออยู่ทำความสะอาดร้านคนเดียว ก็เข้าไปกล่อมให้เขาไปรับมรดก เพราะอย่างน้อยก็เอามาขายเพื่อต่อทุนทำร้านใหม่ได้ ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็ยินยอม เมื่อทีโอมาถึงอิตาลีก็ตรงไปหาพีโน่ แต่พีโน่ก็ไม่อยู่ เขาเลยขับรถไปดูปราสาทเอง แล้วก็พบร้านอาหารยังเปิดให้บริการอยู่ จึงลองสั่งอาหารมาชิม ซึ่งคนที่เข้ามาให้บริการเขาก็คือโซเฟียด้านโซเฟีย แม้ทีโอจะค่อนข้างเรื่องมาก เพราะต้องการดื่มน้ำจากขวด เธอก็ยังให้บริการด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม แต่พอถูกเขาบ่นว่ามารินน้ำให้ทำไม เพราะน้ำแข็งในแก้วอาจเลอะ เธอที่สุดทนเลยนำน้ำมาเทใส่ขวดคืน จากนั้นก็ไปนำอาหารมาเสิร์ฟให้ทำให้เขาหงุดหงิด เพราะเธอบริการแย่ แถมหน้าตาอาหารก็ดูไม่ได้ แต่พอชิมก็ต้องประหลาดใจที่มันอร่อยมากเมื่อทีโอสั่งเช็คบิล โซเฟียก็ได้รู้ว่าเขาคือผู้ที่จะได้รับมรดก เลยไม่คิดเงินเขา พร้อมกับแนะนำตัวเอง แล้วก็ขอตัวไปทำงานต่อ วันต่อมา เมื่อทีโอได้รับโทรศัพท์จากพีโน่ เขาก็ออกจากปราสาทไปหาพีโน่ที่สวน ทำให้ได้เห็นผลผลิตจากสวนมากมาย แต่เขาก็ไม่สนใจ พร้อมขอให้พีโน่ช่วยเร่งจัดหาคนซื้อที่นี่ให้ที ด้านทีโอเขานอนไม่หลับเลยลงมาหาอะไรดื่มแล้วไปเห็นห้องครัวสกปรกก็ทนไม่ไหวเลยลงมือทำความสะอาดจนทุกอย่างกลับมาดูดีแล้วก็ไปทำอาหารกินเองอย่างพิถีพิถัน ขณะทีโอกำลังดื่มด่ำอยู่กับธรรมชาติโซเฟียก็เข้ามาชวนเขาดื่มพร้อมคุยจนได้รู้ว่าเธอรู้สึกเหมือนที่นี่เป็นบ้านของเธอเพราะต้นไม้แทบทั้งหมดเธอเป็นคนปลูกเพราะอยากเป็นนักพฤกษศาสตร์แต่ไม่มีเวลาไปเรียนจากนั้นก็ถามถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะไม่ขายที่นี่แต่เขาก็จะขายเพราะมันไม่มีค่าอะไรกับเขาอีกอย่างยอดขายของร้านตอนนี้ก็มีแต่จะติดลบด้วยโซเฟียที่ได้ยินอย่างนั้นเลยพยายามจะพูดแต่เขาก็ไม่ฟังแล้วก็ขอตัวไปเข้านอน เมื่อทีโอตื่นก็พบโซเฟียพาเด็กๆมาวิ่งเล่นและเหมือนกำลังช่วยกันตกแต่งสวนอยู่เลยลงมาถามจนได้รู้ว่าพวกเธอกำลังช่วยกันจัดเตรียมงานแต่งเขาที่รู้อย่างนั้นเลยถามถึงรูปปั้นที่อยู่กลางสวนซึ่งได้แกะสลักคำคมไว้ว่าพิเศษเหมือนกับคนอื่นๆทำให้เขาขำเพราะคำพูดของพ่อไม่เหมือนกับการกระทำเลยเนื่องจากบอกตัวเองเหมือนคนอื่นแต่กลับสร้างรูปปั้นของตัวเองเธอที่ไม่ค่อยพอใจเลยพยายามจะบอกที่ข้างในนั้นมีเมล็ดพันธุ์ใส่แทนสิ่งที่พ่อของเขาอยากทิ้งไว้ให้แต่เขาก็ไม่ได้สนใจกับคำพูดของเธอเลยด้านทีโอเมื่อมาพบพนักงานทำครัวทำงานโดยไม่สวมถุงมือก็ไม่ค่อยพอใจแถมพอรู้ว่าอาหารที่กำลังจัดเตรียมเป็นอาหารตัวอย่างที่จะเอาไว้ใช้ในงานแต่งก็โมโหจึงบอกให้ยกเลิกซะเพราะรสชาติห่วยแถมจะโดนแขกดูถูกด้วย โซเฟียที่มาได้ยินพอดีเลยอธิบายที่งบมีมาแค่นี้แล้วคนงานก็มีไม่พอให้มาจัดอะไรใหญ่โต ที่สำคัญเธอก็ให้สัญญากับพ่อของเขาแล้วว่าซึ่งยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบเขาก็ขัดขึ้นมาให้เธอเลิกพูดถึงพ่อของเขาได้แล้วพร้อมยืนยันที่ยังไงอาหารงานแต่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนไม่อย่างนั้นรู้ไปถึงไหนก็อายเขาเธอที่เสียใจเลยเดินหนีออกมาขณะที่โอออกมาล่าสัตว์กับพนักงานทำครัวก็ถามถึงโซเฟียจนได้รู้ว่าพ่อแม่ของเธอเป็นชนเผ่าเร่ร่อนเธอเลยหนีออกมาจนมาเจอกับพ่อของเขาพ่อจึงรับอุปการะเธอไว้ซึ่งเธอก็พยายามสร้างที่นี่ทำให้หมดเงินไปมากจนแทบไม่มีเหลือจะจัดงานแต่งให้ตัวเองกับพีโน่เขาที่รู้อย่างนั้นเลยตกใจแล้วก็เสียใจที่พูดไม่ดีกับเธอหลังไปล่าสัตว์กลับมาทีโอก็พบโซเฟียกำลังตามหาพีโน่เพื่อให้ขับรถพาเธอไปทำธุระเนื่องจากเธอขับรถไม่เป็นทีโอที่ว่างอยู่เลยอาสาไปแทนซึ่งที่ที่เธอต้องการไปนั้นก็คือโรงงานทำชีสเขาเลยได้ลองชิมชีสชั้นเลิศที่ปกติทางร้านอาหารใช้อยู่ทำให้เขาชื่นชอบแต่ที่เธอมาวันนี้ก็เพื่อมายกเลิกออเดอร์เพราะหากปราสาทถูกขายร้านอาหารก็ต้องปิดกิจการไปด้วยนั่นเองต่อมาทีโอก็ขี่รถไปส่งโซเฟียเข้าเมืองซึ่งเธอก็มาฝึกซ้อมเต้นรำเพื่อไว้ใช้ในงานแต่งทำให้เขาขำแล้วก็เริ่มรู้สึกดีกับเธอเช่นเดียวกับเธอที่เหมือนจะเริ่มรู้สึกดีๆกับเขาเช่นกัน ด้านโซเฟียเธอพาทีโอกลับมาเอากุญแจอย่างห้องเก่าที่เธอเคยอยู่ตอนที่อาศัยอยู่ในปราสาททำให้เขาได้เห็นภาพภาพหนึ่งแล้วก็จำได้ว่าเขาเองก็มีภาพนี้จนได้รู้ที่ภาพนั้นเป็นภาพมือของเธอกับเขาตอนที่เขายังไม่ได้ย้ายออกไปซึ่งตอนนั้นเธอกับเขาก็สนิทกันมากๆตอนแรกเขาก็จำไม่ได้แต่พอทบทวนดูก็จำได้ในที่สุดจึงอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงไม่บอกเขาแต่แรกซึ่งนั่นก็เป็นเพราะถึงบอกไปเขาก็คงจำเธอไม่ได้อยู่ดี ที่งานเลี้ยงพีโนพาลูก้าคนที่ต้องการซื้อปราสาทมาแนะนำให้ทีโอรู้จักซึ่งลูก้าก็สงสัยถ้าเขาอยากทำร้านอาหารเพิ่มทำไมถึงไม่มาทำที่นี่เพราะมันก็เหมาะอยู่แต่เขาก็ไม่สนใจลูก้าได้ยินอย่างนั้นเลยตินู่นตินี่เพื่อต่อรองราคาทีโอที่เห็นมันถูกไปเลยจะเนรมิตงานแต่งให้ดูว่าที่นี่จะไปได้ไกลแค่ไหนหากบริหารถูกวิธีพร้อมขอราคาที่สูงขึ้นลูก้าเลยหนักใจแต่พอได้ยินทีโอจะยอมลดราคาให้หากทำไม่สำเร็จลูก้าก็ตอบตกลงขณะทีโอกำลังเศร้าโซเฟียก็เข้ามาหาแล้วก็ไปหยิบสมุดบันทึกสูตรอาหารของพ่อออกมาให้เขาดูซึ่งในนั้นก็มีข่าวการแข่งขันทำอาหารของเขาที่พ่อตัดเก็บเอาไว้ด้วยนั่นเป็นเพราะเขาคือแรงบันดาลใจของพ่อและทุกเมนูในตำรานี้ก็ใช้วัตถุดิบที่ปลูกอยู่ในสวนของปราสาททั้งหมดด้วย ด้านโซเฟียเมื่อเห็นทีโอเริ่มเปิดใจก็ชวนเขามาลองทำอาหารจากสูตรของพ่อด้วยกันทำให้ทั้งคู่มีความสุขแล้วก็ได้รู้ว่าพ่อเริ่มสอนทีโอทำอาหารตั้งแต่อายุ5 ขวบเริ่มจากเมนูไข่ทั้งต้มเจียวและดาวน้ำซึ่งเขาก็ฝึกอยู่เป็นปีกว่าจะเก่งเธอเลยขำเพราะเธอเองก็โดนพ่อของเขาฝึกมาแบบนั้นเช่นกันด้านทีโอเขาขอโซเฟียให้ร้านอาหารของเขาเป็นคนทำอาหารให้ในวันเลี้ยงงานแต่งของเธอตอนแรกเธอก็ปฏิเสธเพราะไม่มีเงินจะจ้างแต่เขาก็จะทำให้ฟรีเพื่อมอบเป็นของขวัญให้เธอและเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับทุกสิ่งเธอที่ได้ยินอย่างนั้นเลยตกลงและพอเห็นเขาจัดจานอาหารเซเวอร์วังก็ขอจัดใหม่โดยเอาพวกผักตกแต่งหน้าออกแล้วเพิ่มชีสเข้าไปแทนทำให้เขาหงุดหงิดเพราะมันไม่สวยแต่พอได้ทานก็อร่อยเหาะไปเลยครับต่อมาทีโอก็เรียกทีมทำอาหารของเขามาที่ปราสาทเพื่อให้ช่วยจัดเตรียมอาหารสำหรับงานแต่งทำให้ทีมมีความสุขเพราะวัตถุดิบแทบจะทั้งหมดหาได้จากในสวนแถมยังสดใหม่อีกด้วยส่วนทีโอกับโซเฟียทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้นแล้วเธอก็สอนให้เขาใช้ความรู้สึกมากกว่าการวิเคราะห์ดังนั้นพอเขาลองตกแต่งจานอาหารจึงรู้สึกขัดใจกับรูปแบบที่ตัวเองเคยทำเลยนำของเหล่านั้นออกขณะทีโอกับโซเฟียช่วยกันนำขยะไปทิ้งทีโอก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติโดยถามถึงงานแต่งพรุ่งนี้ว่าเธอตื่นเต้นหรือเปล่าและพร้อมไหม จากนั้นก็จะลาไปเข้านอน แต่พอได้จูบแก้มเธอก็อดใจไว้ไม่อยู่ เลยดึงเธอเข้ามาจูบ ตอนแรกเธอก็ตกใจ แต่พอตั้งสติได้และเก็บความรู้สึกที่มีต่อเขาไว้ไม่ไหวเหมือนกัน เลยเข้าไปจูบเขาครับ รุ่งเช้าเมื่อทีโอตื่นก็ไปตามหาโซเฟีย และก็พบเธอกำลังแต่งตัวแต่งหน้า เพื่อเตรียมเข้าพิธีวิวาห์ทำให้เขาเสียใจเพราะคิดว่าเธอจะเปลี่ยนใจ แต่เธอก็ไม่เปลี่ยนใจเนื่องจากรู้เรื่องที่เขารับทำอาหารให้งานของเธอ เพราะต้องการขายที่นี่แล้วทั้งคู่เลยทะเลาะกัน แล้วเธอก็ถามถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธอ แต่เขาก็ไม่ตอบพร้อมถามเธอกลับ เธอที่รู้สึกแย่เลยถากถางเขาที่เป็นคนยึดติดกับสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง กลัวจะล้มเหลวและขี้ขลาด เขาที่โมโหเลยตำหนิเธอว่าอยากให้เขาอยู่ล้มเหลวไปกับเธอที่นี่ใช่ไหมทำให้เธอโมโหเลยตบหน้าเขา ส่วนเขาก็เดินหนีเธอไปณพิธีแต่งงาน หุ้นส่วนสังเกตเห็นทีโอดูจะเศร้า เมื่อโซเฟียเข้าพิธีแต่งงาน ส่วนโซเฟียพอถูกถามว่าจะรับพีโน่เป็นสามีไหม เธอก็เงียบไปสักพักก่อนจะตอบรับในที่สุด ที่งานเลี้ยง ทุกคนมีความสุขกับบรรยากาศและอาหารที่ทานมาก โดยเฉพาะลูก้าที่เรียกทีโอเข้ามาพูดคุย ว่าตัดสินใจซื้อที่นี่ตามราคาที่เขาเสนอแล้วด้านทีโอเขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเจอโซเฟีย แต่พีโน่ก็เรียกเข้ามาคุย ชวนให้เขาเปลี่ยนชุดแล้วออกมาฉลองด้วยกันทำให้เขาเครียด แต่สุดท้ายก็ยอมออกมาตามคำเชิญ ด้านหุ้นส่วนเมื่อเห็นทีโอเมาไม้ก็เข้ามาคุยทำให้รู้ว่า เธอกับเขาเคยคบกัน แต่ตอนนั้นเขาด้านชามากไม่เหมือนกับตอนนี้ที่ดูมีหัวใจ เพราะเห็นถึงความเจ็บปวดที่เขาแสดงออกมาด้านทีโอหลังลุกขึ้นมาอวยพรพีโน่กับโซเฟียแล้ว ก็ออกไปนั่งอยู่ริมสระจนกระทั่งตกน้ำไป โชคดีที่พนักงานทำครัวมาช่วยเขาเอาไว้ได้ทัน รุ่งเช้าเมื่อทีโอเห็นว่าโซเฟียไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เหมือนกับที่พ่อที่ไม่ยอมรั้งเขากับแม่ ตอนที่แม่พาเขาจากมาก็เสียใจมาก จึงไปทุบทำลายรูปปั้นทิ้ง หลังทีโอกลับมาอยู่ร้านอาหาร เขาก็เปลี่ยนไปทั้งพูดจาดีขึ้น ใจเย็นลง และยอมให้คำแนะนำกับผู้ช่วยเชฟ ที่รังสรรค์เมนูใหม่ๆขึ้นมาทำให้ทุกคนประหลาดใจและรู้สึกดี ด้านแม่เมื่อเห็นทีโอยืนมองรูปก็เข้ามาคุยกับเขา เขาเลยถามถึงพ่อจนได้รู้ว่าแม่เองก็มีส่วนผิดที่เดินจากพ่อมา จึงอยากให้เขาเลิกโกรธและเกลียดพ่อเสียที แล้วถ้าเขาอยากโทษใครสักคนในเรื่องนี้ ก็ควรโทษแม่ด้วย ไม่ใช่แค่พ่อเท่านั้น จากนั้นก็สอนเขาที่ไม่มีใครพิเศษ แต่ทุกคนสามารถเป็นคนพิเศษได้ เมื่อมีใครคนหนึ่งมองมาด้านทีโอขณะมาดูสถานที่ที่จะซื้อเพื่อทำร้านอาหารแห่งใหม่ หุ้นส่วนที่เห็นเขาไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร ก็ไล่ให้เขากลับไปหาโซเฟีย ต่อมาทีโอก็เดินทางกลับไปอิตาลียังปราสาทที่ตอนนี้พีโน่กำลังคุยงานอยู่กับลูก้าเจ้าของคนใหม่แต่ยังไม่ทันจะได้ทักทายกันพีโน่ที่เห็นหน้าเขาก็ตรงเข้ามาต่อยทันทีทำให้ทีโองุนงงก่อนจะได้รู้ว่านั่นเป็นเพราะโซเฟียได้ทิ้งพีโน่ไปแล้วนั่นเองด้านทีโอเขาติดต่อหานักลงทุนรายใหม่เพื่อขอจำนวนเงินที่นักลงทุนจะลงแล้วก็มาเสนอลูก้าว่าจะขอซื้อที่นี่คืนโดยให้เงินเพิ่มไป2เท่าจากที่ลูก้าซื้อเข้าไปแม้ลูก้าจะหนักใจแต่สุดท้ายก็ตอบตกลง หลังทีโอได้มรดกคืนเขาก็เดินสำรวจไปทั่วแล้วไปเห็นรูปปั้นที่เขาทำลายมีต้นไม้งอกออกมาก็เลยไปแกะดูจนได้เห็นในนั้นมีเปลือกไข่อยู่เป็นจำนวนมากซึ่งมาจากที่พ่อรวบรวมไว้ตอนที่สอนเขาทำอาหารนั่นเองเขาที่มีความสุขเลยเข็นรูปปั้นของพ่อไปนั่งดื่มกับเขาอย่างที่ที่พ่อชอบไปนั่ง ในเวลานี้ทีโอได้พาทีมมาเปิดร้านอาหารแห่งใหม่อย่างปราสาทของเขาซึ่งด้วยรสชาติของอาหารและบรรยากาศที่ดีจึงมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโซเฟียทีโอที่เห็นเธอมาจึงรีบออกไปต้อนรับเพราะโทรหาเธอตั้งหลายครั้งแต่ติดต่อไม่ได้เลยนั่นเป็นเพราะเธอต้องการหาตัวเองให้เจอว่าถ้าเธอมาอยู่ที่นี่แล้วเธอจะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้เธอก็ลงเรียนพฤกษศาสตร์แล้วด้วยเขาเลยแสดงความยินดีกับเธอจากนั้นก็ชวนเธอไปเสิร์ฟอาหารซึ่งเธอก็ยินดีสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเชฟทีโอที่จู่ๆวันหนึ่งได้รับมรดกจากพ่อเป็นปราสาทหลังงามแต่ด้วยที่โกรธพ่อไปทุนเดิมก็เลยขายปราสาททิ้งจนวันหนึ่งได้รู้ความจริงจากแม่ว่าพ่อไม่ได้ทิ้งเขาไปก็เลยซื้อกลับมาและเริ่มทำอาหารด้วยมุมมองใหม่ๆก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Toscana หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.7 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ